สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวเชิงลึกของ FN ห้าร้อยเก้า รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า ปืนพกที่กำลังได้รับความสนใจจากนักแม่นปืนทั่วโลกมาอย่างรวดเร็ว FN Herstal เป็นชื่อที่เชื่อมโยงกับความทนทานความน่าเชื่อถือ และเทคโนโลยีอาวุธปืนที่ล้ำสมัยมาโดยตลอด และตระกูล FN ห้าร้อยเก้า เองก็เป็นที่ชื่นชอบของทั้งมืออาชีพ และนักยิงทั่วไปมานานแล้ว สำหรับเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ FN ได้ทำการปรับปรุงสิ่งที่เคยเชื่อถือได้อยู่แล้ว ให้ดียิ่งขึ้นกลายเป็นปืนพกที่ไม่เพียงแต่ยังคง ดี เอ็น เอ ที่พิสูจน์มาแล้ว ในสนามรบแต่ ในยังมาพร้อมการอัปเดตใหม่ๆ ที่ทำให้มันแข่งขันได้ในตลาดที่มีความต้องการสูงปืนกระบอกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทหารรวมถึงผู้ที่พกพาในชีวิตประจำวัน และเมื่อเราเจาะลึกไปในรายละเอียด คุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในปืนพกที่โดดเด่นที่สุดของปีนี้ เริ่มกันที่ภายนอก FN ห้าร้อยเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง แต่โฉบเฉี่ยว ตามสไตล์ตระกูลนี้ตัวสไลด์ถูกออกแบบด้วยร่องลึก ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้ผู้ยิงจับและดึงได้มั่นใจไม่ว่าจะสวมถุงมือหรือมือเปียกก็ตามการเคลือบสีดำด้านไม่เพียงสวยงามแต่ยังทนทานต่อรอยขีดข่วนการสึกหรอ และการกัดกร่อนจากสิ่งแวดล้อมทำให้ปืนยังดูใหม่ แม้ผ่านการใช้งานหนัก FN ยังได้ปรับปรุงการออกแบบโครงปืนเล็กน้อย โดยเพิ่มพื้นผิวการจับที่สมดุลระหว่างความสบาย และแรงยึดเกาะให้ความมั่นคง โดยไม่ทำให้รู้สึกระคายผิวแม้ใช้งานนานระบบควบคุม มาต่างๆถูกทำให้ถนัดซ้าย ขวาได้สมบูรณ์ทั้งปุ่มปลดแมกกาซีน และสไลด์สต็อกจึงใช้งานง่ายไม่ว่าจะถนัดมือไหน นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างที่ต่ำ และกระชับช่วยให้ควบคุมได้ดียิ่งขึ้น ด้านประสิทธิภาพ FN ห้าร้อยเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นเครื่องจักรทำงานที่แท้จริง ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร มอบความแม่นยำความสม่ำเสมอ และการควบคุมแรงถีบที่คุณคาดหวังจากปืนพกระดับพรีเมียม FN ได้ปรับปรุงระบบไกให้การลั่นนิ่มนวลขึ้นมีจังหวะรีเซ็ตที่คมชัด ช่วยเพิ่มความแม่นยำ และความเร็วในการยิงต่อเนื่องบนสนามยิงปืนทำงานได้อย่างไร้ที่ติดป้อนกระสุนจากแมกกาซีน มาตรฐานและแม็กขยายได้อย่างมั่นใจ การถีบกลับควบคุมได้ง่ายทำให้เล็งเป้าได้ ต่อเนื่องแม้ยิงเร็วศูนย์เล็งเหล็กถูกติดตั้งด้วยศูนย์หน้าแบบมองเห็นง่าย และสไลด์รองรับการติดตั้งออปติกเพื่อใส่ red dot ตามที่ผู้ใช้ต้องการ ในส่วนจุดขายเฉพาะ FN ห้าร้อยเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมคุณสมบัติที่แตกต่างอย่างชัดเจน เช่นระบบควบคุมถนัดซ้าย ขวาที่แท้จริงระบบสไลด์พร้อมติดออปติกที่ให้ผู้ใช้ปรับแต่งได้ทันที โดยไม่ต้อง modify เพิ่มเติมความสามารถในการเปลี่ยนแผ่นหลังด้ามปืนเพื่อปรับขนาดการจับให้เข้ามือและความทนทานที่ผ่านการทดสอบระดับกองทัพ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถทนต่อโคลนทรายฝน และการใช้งานหนักได้อย่างยอดเยี่ยมสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ใช้มืออาชีพมั่นใจได้ส่วนผู้ใช้ทั่วไป ก็อุ่นใจว่าจะได้ปืนที่ใช้ได้ยาวนาน ด้านราคา FN ห้าร้อยเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกจัดอยู่ในกลุ่มปืนพกระดับพรีเมียม โดยมีราคาเฉลี่ยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่น และอุปกรณ์เสริมถึงแม้จะสูงกว่าปืน เก้า มิลลิเมตร บางรุ่น แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ มาตรฐานคุณภาพความทนทาน และนวัตกรรมของ FN ที่ยากจะหาใครเทียบ สรุปแล้ว FN ห้าร้อยเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวแทนของวิวัฒนาการจากแพลตฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว มันรวมเอาดีไซน์ที่แข็งแรงและสวยงามการยศาสตร์ที่ปรับปรุงใหม่ การควบคุมถนัดซ้าย ขวาประสิทธิภาพในสนามยิงที่ยอดเยี่ยม และความทนทาน ที่ไม่มีใครเทียบได้จุดขายอย่างระบบติดออปติกด้ามปรับได้และการทดสอบรัก